คุณซายูรินะคะ การที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกแล้วเราจะได้อะไรคะพระอาจารย์
เคยออกกำลังกายไหม เคยออกกำลังกายไหม เคยไปยกเวท ไปยกดัมเบลไปยกบาร์เบลไปเล่นฟิตเนส นะหรือไปออกกำลังกายไหม นะ ลมหายใจก็เหมือนเครื่องออกกำลังกายนั่นแหละ สิ่งที่ได้มาคือกำลัง นะเราไปอาศัยเครื่องออกกำลังกาย สิ่งที่เราได้มาคือกำลังกาย นะลมหายใจก็เหมือนเครื่องออกกำลังกาย เป็นอุปกรณ์ นะลมหายใจนี่เป็นอุปกรณ์ นะเหมือนเครื่องออกกำลังกายที่เป็นอุปกรณ์ สิ่งที่ได้จาก ลมหายใจคือสติ นะ เราเอาสติโฟกัสอยู่กับลมหายใจซ้ำๆซากๆเหมือนกับเรายก ยกเครื่องออกกำลังกายซ้ำๆซากๆสิ่งที่ได้มาคืออะไรถ้าเป็นออกกำลังกายก็คือได้กำลังได้ความแข็งแรงกลับมาได้พละกำลังกลับมา แต่สติ ที่เฝ้าดูลมอยู่เนี่ยจดจ้องจดจ่อตามรู้ตามดูลมอยู่เนี่ยซ้ำๆซากๆสิ่งที่ได้มาคือสติที่ตื่นขึ้น มีกำลังมากขึ้น โฟกัสอะไรได้ชัดขึ้นเห็นอะไรชัดขึ้น ตามรู้เท่าทันสิ่งที่ปรากฏได้เร็วขึ้น นะ นี่แหละคือสิ่งที่ได้จากการดูลม นะคือสติที่ตื่นรู้ นะเพื่อรู้แจ้ง ในกายและจิตใจตน นะ ถ้าไม่มีสติไม่มีตาใน นะในเมื่อไม่มีตาในก็ไม่เห็นอะไร นะมันใช้ตาตาเนื้อดูไม่ได้ ไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันใช้ตาเนื้อดูไม่ได้แต่มันใช้การสัมผัสด้วยสติ มีแต่สตินะที่จับความรู้สึกได้ ตาเนื้อจับไม่ได้นะความรู้สึก ฮะเข้าใจไหม ความพอใจไม่พอใจสิ่งที่มันเกิดอยู่ในใจเนี่ยตาเนื้อมองไม่เห็นนะ มีแต่สติที่มองเห็นนะ แล้วสติเราแข็งแรงแค่ไหนอะนะตาในเราเกิดขึ้นหรือยัง